โรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดสมอง หรือโรคอัมพฤกษ์อัมพาต เป็นภาวะที่สมองขาดเลือด ทำให้มีอาการชาที่ใบหน้า ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด แขนขาข้างใดข้างหนึ่งอ่อนแรง เคลื่อนไหวไม่ได้ หรือเคลื่อนไหวลำบากอย่างทันทีทันใดค่ะ พบมากในผู้สูงอายุ พบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ และครอบครัวที่มีประวัติเป็นโรคหลอดเลือดสมอง มีความเสี่ยงมากกว่าครอบครัวที่ไม่มีประวัติป่วย โรคหลอดเลือดสมองแบ่งได้เป็น 2 ประเภทค่ะ โรคหลอดเลือดสมองตีบหรือตัน พบเป็นส่วนใหญ่มากถึง 3 ใน 4 ของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองทั้งหมด โรคหลอดเลือดสมองแตกพบเพียง 1 ใน 4 แต่มีความรุนแรงมากกว่า เพราะมีเลือดออกในเนื้อสมอง หรือมีเลือดออกใต้ชั้นเยื่อหุ้มสมอง บริเวณที่มีเส้นเลือดแตกจะทำให้เนื้อสมองบวม และกดเบียดเนื้อสมอง สูญเสียการทำงานของสมองส่วนนั้นค่ะ ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองคือ ภาวะความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ โรคเบาหวาน การสูบบุหรี่ การดื่มสุราค่ะ สัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมองอาจพบเพียง 1 อาการ หรือมากกว่า 1 อาการ หรือเรียกว่า FAST F Face ใบหน้าอ่อนแรง หรือหน้าเบี้ยว เวลายิ้มมีมุมปากตก A Arm แขนอ่อนแรงยกไม่ขึ้น S Speech พูดไม่ชัด พูดลำบาก หรือพูดไม่ได้ T Time ผู้มีอาการดังกล่าวต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด หรือภายใน 4 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที หากท่านมีอาการดังกล่าวสามารถโทรสายด่วน 1669 ให้บริการฟรีตลอด 24 ชั่วโมง ทั่วประเทศนะคะ